ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเราได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเฉาก๊วยสักถ้วยชื่นใจสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยแวะมาก่อนนะครับ วันนี้เรามีต้นเฉาก๊วยให้ดูกันด้วยนะครับ ผมเนี่ยเคยยากจนมาก่อน พ่อแม่ก็ยากจนต่อสู้มาพอสมควรนะครับ ปากยังไม่ทันสิ้นกินน้ำนม ก็มาอยู่วัดตั้งแต่7 ขวบ ใช้ชีวิตอย่างนี้มาจนตลอดทำงานเป็นลูกจ้างหลายๆที่จนวันหนึ่งเราก้าวขึ้นมาสู่เป็นผู้บริหาร เราจะมองเลยว่า ชีวิตของทุกคนนั้นต้องการอยู่ดีมีสุขกินอิ่มนอนหลับ อยากเห็นครอบครัวมีอนาคตด้วยกันทุกคนทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ ลูกน้องเราเนี่ย มีความสุขตามอัตภาพอันสมควรที่เราจะสามารถช่วยได้ ก็เลยมีการส่งเสริมหลายๆอย่างครับ พนักงานมีอยู่ประมาณ 80 กว่าคน กินเหล้าเมายาเสพยา ตีรันฟันแทงกัน โอ้โหรถลาน้ำมันเฉาก๊วย ขโมยกันยับหมดสตุ้งสตางค์เนี่ยให้ไปเก็บไม่ส่งคืน เสียหายปีหนึ่งเป็นล้านล้านนะครับเราก็หาวิธีการป้องกัน ก็เลยตั้งเป็นโรงงานสีขาว ให้ทุกคนอยู่ในศีลห้า มีการอบรมวันพระ อันนี้เป็นที่มาของเรื่องคุณธรรมศีลธรรมที่จะนำเข้ามาใช้ในโรงงาน แต่พนักงานก็ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ตอนหลังเราก็หาวิธีการใครที่ทำงานบรรจุแล้ว คนนี้เป็นคนขยัน เราก็จะมีเงินเพิ่มให้อีกเดือนละ 2,000 นอกจากเงินเดือนขึ้นแล้วก็จะเพิ่มอีก 2,000 3,000 4,000 แล้วแต่ความสามารถ แต่อันหนึ่งที่เรามีเป็นหลักประกันของชีวิตพนักงานเราก็คือเงินกองทุนเลี้ยงชีพ เช่นใครทำงาน 5 ปี ก็จะได้เงินอีก 50,000 ใครทำ10 ปี ก็จะได้เงินอีก100,000 แต่ 10 ปี 15 ปี ไอ้ตัวนี้เป็นตัวชี้วัด ที่สำคัญมาก บางคนได้เป็นบ้านเป็นหลังๆ หลังละเป็นล้านๆ บางคนก็ให้เงินเป็นล้านๆ บางคนให้เงินด้วยให้บ้านด้วย บางคนเราก็แจกซื้อที่ดินให้คนละไร่ คนในที่มีความขยันขันแข็ง เราก็จะมีรางวัลเหล่านี้ให้ หนึ่ง คนคนนั้นต้องเป็นคนที่มีความขยัน สองความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ อันนี้เราจะมองตรงนี้
ผมทำมาตั้งแต่ออกป .6 อะครับประมาณอายุ 12 ปีครับทำงานที่นี่มา 24 ปีแล้วนะครับเมื่อก่อนผมก็เคยเกเรเคยเที่ยวกลางคืนเคยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาลุงเขาสอนก็เลยปรับตัวเปลี่ยนตัวเองใหม่ผมเรียกเจ้านายว่าลุงครับลุงเสริมรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ได้มาเป็นเถ้าแก่ลูกน้องครับสอน เรื่องทำความดีการใช้ชีวิตเรื่องศีลห้าพวกธรรมะพวกอะไรทุกอย่างสอนหมดนะครับดีขึ้นทุกอย่างครับทั้งเก็บตังค์ได้เยอะขึ้นทั้งสุขภาพตัวเองดีขึ้นก็มีโบนัสทุกปีครับแล้วก็มีได้บ้านมีได้ที่ดิน ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เหมือนกันเขาบอกทำงานมานานทำงานดีทำงานอยู่กับโรงงานมานานอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกดีใจก็ยิ่งใหญ่มากผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ถ้าลุงเขาไม่ให้บ้านผมผมก็ ยังคงอีกนานกว่าจะมีบ้านของตัวเองครับรู้สึกดีใจที่ การทำดีแล้วได้อะไรดีๆกลับมาครับ
ถ้าพูดถึงความสุขอยู่ในเกณฑ์ที่ผมพึงพอใจนะ ที่เห็นพนักงานทุกคน มีบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไป จากคนที่เคยกินเหล้าเมายาจากคนที่เคยเสเพอะไรดีขึ้นอย่างที่เห็นได้ชัดเราดูแลเหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกันใครมีความทุกข์จะมาปรึกษาหารืออะไรเนี่ยเราก็จะให้ข้อคิดอะไรไป
คุณลุงคุณป้าเขาจะแบบ จะไม่วางชั้นหรือว่าเป็นมาตรฐานว่าเราต้องเขาเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเขาจะให้เกียรติกับพนักงานหมดเลยเขาจะเรียกเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ดูแลประมาณนี้ค่ะเราทำด้วยใจเหมือนเราทำเป็นครอบครัวค่ะอยู่กันเป็นครอบครัวไปแล้ว มีอะไรก็จะแบบถึงกันมีอะไรก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมีจิตสำนึกเพราะคุณลุงเขาปลูกฝังดีวันพระหรือว่าทุกวันได้มีโอกาสพูดคุยเขาจะบอกพนักงาน บอกลูกน้องเขาด้วยความหวังดีตลอดมีความสุขในการทำงานมีแรงบันดาลใจก็จะทุ่มเททำงานเต็มที่เต็มกำลังกันทุกคน ไม่ใช่ว่าเป็นการทำเพื่อที่จะได้ของแต่เป็นการทำด้วยใจค่ะ พอเขาให้มามากพอแล้วเขาให้มาตลอด
ผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองที่รับผิดชอบให้ดีที่สุดครับลุงเขาก็สอนผมตลอดให้เป็นคนดีห้ามเกเรนะเลิกได้แล้วอะไรเงี้ยครับจะเป็นคนดีอย่างที่ลุงสอนไว้ครับ
อันนี้สำคัญมาก การตอบแทนผู้มีพระคุณเนี่ยตั้งแต่บิดามารดาครูบาอาจารย์แล้วคนที่เคยดีกับเราเนี่ยคนที่เคยให้ความเมตตาเราเนี่ย เราอย่าไปลืมคนที่เคยเอื้อเฟื้อช่วยเกื้อหนุน จงแทนคุณจนกว่าจะอาสัน แม้นไม่มีอะไรจะให้ปัน ก็จงหมั่นสรรเสริญเจริญพร ความกตัญญูนั้นเป็นรากแก้วของมนุษย์ ถ้าคนไหนที่ขาดความกตัญญู ไม่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ หรือบุคคลที่เคย มีพระคุณกับเราเนี่ย มันเหมือนกับต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้ว วันหนึ่งเขาก็จะล้ม แต่ถ้าเขามีรากแก้วคือความกตัญญู จะสร้างความเข้มแข็ง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเขาเองและก็ครอบครัว อันนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญ ในแง่ธุรกิจเนี่ยเราคิดว่าเราอยู่ได้ ลูกน้องก็ต้องอยู่ได้